สวัสดีค่ะ เว็บท่องเที่ยวพาไปทุกจุดสะดุดตานะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือขนมอาลัวก่อนที่เขาจะเอาไปหยอดแล้วก็เอาไปอบ ก็คือเขาจะต้องเอามากวนก่อนกวนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเหนียวเหนียวอย่างนี้ แล้วก็มีสีผึ่งไว้ผึ่งไว้เสร็จแล้วก็เอาไปหยอด หยอดเสร็จแล้วเพื่อกระบวนการขายที่เร็วขึ้นเขาก็จะเอาไปอบหยอดใส่ตู้แบบนี้ค่ะ เออหยอดใส่ถาดไว้ แล้วก็เอามาอบในตู้แบบนี้ ตู้ก็จะแบบมีไอร้อนๆนิดนึงแต่แบบไม่ร้อนมากนะ ความรู้สึกว่าแบบไม่ร้อนมาก มือแบบว่าโดนได้ อันนี้แบบเพิ่งอบกำลังอบเพิ่งหยอดมันก็จะแบบดูใสๆดูสีสวยน่ากินมาก มาดูอีกตู้หนึ่งตู้นี้เป็นสีเขียว ก็พอหยอดเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาผึ่งไว้แบบนี้ แล้วก็แพ็คใส่กล่อง